พอดีทูลให้พระองค์ท่านทรงทราบนะว่าทางคณะบ้านสิงห์แล้วก็แฟนคลับบ้านสิงห์ได้ไปช่วยส่งเสริมการศึกษาที่จังหวัดน่านแล้วก็ที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็โรงเรียนนี้ด้วยแล้วก็ได้ทูลพระองค์ท่านว่าได้ขึ้นไปสิบสองโรงเรียนไปช่วยสิบสองโรงเรียนซึ่งจะเน้นไปที่โรงเรียนบ้านสวาเพราะว่าบ้านสวาเนี่ยมีมีห้องเรียนที่อยู่บนเขาก็เลยพาคณะขึ้นไปช่วยส่งเสริมแล้วก็ ที่จังหวัดน่านท่านก็เลยรับสั่ง ว่าเห็นเด็กๆไปเต้นที่บ่อเกลืออันนี้ก็ ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นพระอารมณ์ขันแล้วก็ ในส่วนของการที่ในครั้งนี้ทางคณะทางบ้านสิงห์แล้วก็ทาง เป็นถือว่าเป็นผู้แทนทุกๆท่านที่เป็นผู้ที่มีความรักความเมตตาของบ้านสิงห์เนี่ยก็ถือว่าได้มาสนองพระมหากรุณาธิคุณได้ช่วยในการส่งเสริมการศึกษาแล้วก็ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กเยาวชนไม่ว่าจะเป็นพื้นราบหรือว่าพื้นบนแต่ก็คือคนไทยขอเจริญพร